ไปขึ้นบันไดไปแล้วบันไดไปแล้ว
ทุกวันทุกวัน
ไปแล้วเจออีกหนึ่งอะไป
ว่ามันนัวคนมันโลก
จะไม่ได้ว่ะเว็บไหน ไม่ใช่วะ อันไหนวะ มันคือ เหมือนเครื่องคิดเลข สิบสองจุดหนึ่งบวกสามจุดแปดเจ็ด
ข้างหน้า
ชื่อ ตอนนี้ รวมของเพื่อนสามสิบห้ากล่อง เดี๋ยวต้องมาแต่มันต้องคำนวณอีกทีว่าเหมียว ของ เป็น หาแบบบุคคลสาบสูญเงี้ย
เออเออเอา เรื่องของเรื่อง
ชื่ออะไรวะ
ออริจินมันต้อง access mail นะ
มีบาโวเป็นเพื่อนไหม
ประมาณนี้
ใช่ไม่ใช่เรทแบบเพราะว่ามันต้องเติมเงินเข้า Steam เพื่อจะซื้อซื้อกล่องไม่ใช่ซื้อดิ เอาเงินไทยแล้วก็ไปคูณ
เคลียร์ละเคลียร์ละ ระเบียงเคลียร์ละ
ศูนย์จุดเจ็ด อ๋อเอาบัญชีนี่มา อยู่ว่าง
เคลียร์เดินเนอร์พวกหมดละ
ในกลุ่มมัน
เกี่ยวเกือบร้านพี่บิวแล้วเนี่ย เหี้ยไม่โดนใครเลย ว้าว โอ้
วันนี้เหรอ เอาแต่การไม่เอาเช็ค สากลเลยวะ
เอา
แปดแปด
เอ้า
ตายเลย
กล่องนะ
สวัสดีครับเพื่อน
โอ้ yes.
ครับ
พักแล้ว